ไหมทุกวันนี้พี่ยังไม่ได้ดูหนังเรื่องนั้นเลยอะ
สนุกว่าพี่โอร้องไห้ตลอดนางเอกเป็นลูคีเมียตาย
ขอบคุณนะครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับ คนดังของเรานะคะ พี่โอ๊ตปราโมทย์ปาทานเหรอปอยพูดถูกไหม
พี่ว่าพี่ต้องกินสิ่งที่ปอยทำแล้วเพราะว่าหน้าพี่มันเหมือนนกเงือกเลยตอนนี้
เฟอร์ฟูลแล้วแหละ ขอฝากเพลงเมื่อวานด้วยนะคะพี่โอ๊ตพูดเร็วๆฝากว่ายังไง
อันดับหนึ่งแล้วนะครับ
เพลงเมื่อวานเหรอ
Top Airplay นะครับ3 สัปดาห์ซ้อนนะครับฉะนั้นใครยังไม่ฟังนี่เชยมากนะฮะทุกคน
เนี่ยตอนแรกปอยคิดว่าปอยอ่ะแบบไม่รู้จักแต่พอฟังเฮ้ยได้ยินบ่อยมากอ่ะ ด้วยความที่ปอยแบบไม่ค่อยได้ฟังเพลง
ตอนนี้กำลัง อุ้ยแม่มาแล้วบอกแม่มาแล้ว
แม่มาแล้ว ตอนนี้พี่โอ๊ตก็มาเยี่ยมปอยที่บ้านนะคะโดนปอยลากมา
บ้านสวยมากคืออยากมาบ่อยๆแต่จะบอกปอยว่าขอพี่สักห้องได้ไหมพี่อยากจะนอนนี่มากเพราะพี่รู้สึกว่าบ้าน
ได้พี่แล้วพี่จะพาใครมา
พี่ไม่พาใครมา
ชะนี
พี่อยากอยู่คนเดียว
พี่พาชะนีมาแน่นอน
พี่มาชนีเข้าบ้านพี่กลัวเดี๋ยวมันจำบ้านพี่ได้ เดี๋ยวมันมาบ่อย
ปกติพี่โอ๊ตซื้อกินเหรอว่า
พี่ไปกินข้างนอกครับผมพี่ไม่อยาก
กินกันเราไม่เคยซื้อกินเนาะ
พี่ไม่ค่อยหิ้วมากินในบ้านพี่กลัว
ช่วงนี้ก็คือพี่โอ๊ตก็คือแบบว่ามีผู้หญิงมานำเหนือเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวมันจำได้ ปอยก็เบาๆเผื่อเมียพี่ดู
เมียดูเนาะ ฝากใครที่เป็นแบบเพื่อนของเมียพี่โอ๊ตฝากแชร์ให้เมียพี่โอ๊ตด้วยนะคะ เพลงเพราะมากเลยอ่ะเมื่อวานอ่ะ
ไปก่อนนะครับบ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบายทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบาย